กับการอภิปรายไม่ไว้ใจมาก แล้วเราก็มองว่ามันเป็นเรื่อง ที่สำคัญที่ฝ่ายค้านจะต้องตรวจสอบและเอาความจริง มาเปิดเผยให้กับประชาชนให้ได้ทราบ เรารู้ดีว่าจำนวนมือฝ่ายค้านเนี่ยมันไม่พอหรอก ที่จะ ทำให้เกิดการ พูดง่ายๆความเปลี่ยนแปลงในระดับที่รัฐมนตรีตกจากเก้าอี้ เรายอมรับว่ามันยาก แต่การเปิดโปงเหล่านี้จะเป็นการเปิดโปงที่สำคัญที่จะทำให้สังคมไทยมี ภูมิคุ้มกัน เข้าใจว่านักการเมืองที่กำลังทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพวกท่านอยู่เนี่ย เขาเป็นคนแบบไหน แล้วการเลือกตั้งทุกๆครั้งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ในอนาคต จะเป็นการเลือกตั้งที่มีความหมายสำหรับพี่น้องประชาชนมากขึ้นเพราะพวกท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่านักการเมืองแต่ละคน มีสันดานอย่างไร ครับ
การตกเป็นหนึ่งในสี่สิบสี่เราบอกที่ เรื่องนี้มันเข้ามาในจังหวะนี้มันทำให้การทำงานเรา สะดุดนะหรือว่าวิตกอะไร
ปฏิเสธว่าเราก็ต้องไปคิด เตรียมใช่ไหมอ่ะอย่างเนี้ย เรื่องเหล่านี้เข้ามาทำให้เราต้องคิดแน่นอน ผมทุกอย่างที่ผมพูดตอนนั้นแล้วจับผมเลย นะครับแล้วมันก็เข้ามาไม่ใช่แค่จังหวะที่เราต้องเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่มันก็มีเรื่องของปปช ที่ ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีปัญหา ที่มันมีข้อคอรหาเรื่องของการวิ่งเต้นอยู่ มันก็ทำให้หลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันก็เป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องตรวจสอบ ดังนั้นเนี่ยมันมีทั้งเรื่อง สี่สิบสี่ ก้อนหนึ่ง ไอ้เรื่องตรวจสอบปปชอีกก้อนหนึ่ง เรื่องตรวจสอบรัฐบาลอีกก้อนหนึ่ง ตัวผมเองก็มีที่จะต้องติดตามเรื่องของ call center อีก เราก็ต้องยอมรับว่า capacity หรือเขาเรียกไง พลังของเรามันก็จำกัดเนาะ การต้องดูทั้งหมดทุกๆอย่างเนี่ยต้องยอมรับมันเป็นภารกิจที่ไม่ง่าย แต่ก็ต้องพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดทำไงได้เรามานั่งตรงนี้แล้วเราเป็นสสแล้วมันก็ต้อง เข็นออกมาให้คุ้มค่าต่อเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ให้ได้
อนาคตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในแง่สถานะความสส เราพร้อมจะสู้ทุกบทบาทหรือจะไปต่อคิดไว้ยังไง
จริงๆผมก็ยังไม่ได้คิดระยะยาวมากเนาะ คืออย่างที่บอกมันมีเรื่องให้คิดเยอะมากเลยในช่วงนี้เนี่ย ตัวผมเองก็ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแล้วนะ ผมก็บอกตายด้านหรือเปล่าแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเราก็โฟกัสกับการทำงานให้ดีที่สุดในวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ยผมก็พร้อมรับทุกสถานการณ์
ถ้าหลายคนติดตามการเมืองมานานก็เลยเห็นตั้งแต่ตัวของต่างๆแล้วก็เลือกตั้งประชามติ
ในความเป็นจริงก็ต้องยอมรับว่า ถ้าให้ความเป็นธรรมกับเราในเวลานั้นนะมันก็ชี้ชัดว่าวันนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพูด สิ่งที่คนรุ่นใหม่พูด ถูกต้อง เป็นเครื่องพิสูจน์ในวันนี้อย่างชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ไขได้ยากจริงๆนะครับมันกลายเป็นว่าทุกฝ่ายพร้อมที่จะสร้างเงื่อนไข โดยหวังผลประโยชน์ทางการเมืองระยะสั้นทั้งสิ้น
เราเห็นธาตุแท้อะไรบ้างของคน
มาเนี่ยมันเป็นการเปลือยทุกคนเนาะ ให้ได้เห็นว่าความจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญเป็นยังไงทุกคนพูดได้ว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญทุกคนพูดได้ว่าอยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ตอนเลือกตั้งช่วงเวลาที่ผ่านมาใครพูดอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้มี digital footprint ไปเช็คได้ แต่ถามว่า ในวันนี้ เมื่อเรา พิจารณากันอย่างถ่องแท้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่า มันมีพรรคการเมืองไหนบ้างที่อยากแก้รัฐธรรมนูญจริงๆนะครับส่วนตัวผมนะแก้การแก้แบบแบบพรรคประชาชนเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญสีส้มนะครับ เพราะสุดท้ายมันก็ต้องมีกระบวนการอื่นตามมาคนที่จะไปเป็นสสรอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาจะต้อง มาจากการเลือกตั้ง มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วที่ว่าเขาจะต้องเลือกใคร และนั่นคือวิธีการที่เราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่างแท้จริง นะครับโดยที่ไม่ได้มาสนใจว่าจะต้องเป็นส้มต้องเป็นแดงจะต้องเป็นน้ำเงินหรือจะต้องเป็นใคร ให้มันเป็นเรื่องของการที่ประชาชนไปว่ากันให้เขาได้รณรงค์กันได้อย่างเต็มที่ทางความคิดว่ารัฐธรรมนูญที่ดีคืออย่างไร ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญที่ที่ตอบโจทย์ต่อปัญหาทางการเมืองของเราในเวลานี้คือการที่ เราได้รัฐธรรมนูญที่มันเกิดจากกระบวนการที่มันชอบธรรม เกิดจากกระบวนการที่ประชาชนมีส่วนร่วม และผมคิดว่ามันจะทำให้เราสามารถวางรากฐานที่ยั่งยืนเนาะต่อเรื่องรัฐธรรมนูญไทยได้ เสียที
เขาบอกว่าอย่า เดินอ้อมไป
เราเราเคยเดินมากับเพื่อไทย ตอนแก้รัฐธรรมนูญเนาะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคเพื่อไทย วันนี้ดูเหมือน อยากจะ
เออนะ ถ้าคนนัก นักประเมินเขามองเขาบอกเขามองว่าเอ๊ะมันแตกกันอย่างเงี้ยมันก็อะไรก็ได้มัน
หลายเรื่องเราก็อยากจะ ผลักดันให้มันสำเร็จ รัฐธรรมนูญเกณฑ์ทหาร แล้วก็อีกหลายๆอย่าง อาจจะรวมไปถึงสุราก้าวหน้าอะไรพวกนี้ เราก็อยากจะให้มันสำเร็จให้ได้เนาะ แต่ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะสามารถทำได้ บางเรื่องเห็นตรงกันมันก็อาจจะพอไปได้แต่บางเรื่องก็ต้องยอมรับว่า รัฐบาลเขา อาจจะเรียกว่าไง เขากลับสามร้อยหกสิบองศา โดยที่เราเองก็ไม่เข้าใจว่า ไปโดนตัวไหนมา เอออาจจะโดนใครขวางอยู่
เป็นสสมาสองสมัยนะหลายปีแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างกับจากการทำงานของเขาได้อนาคตใหม่
เรื่องความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยมันก็คงมีมุมที่ เราเองก็อยากจะหวังอยู่ <laughs> จะว่าอยากจะเนาะไม่รู้จะเรียกว่ามีหรือเปล่าแต่มันก็มีมุมที่มัน น่าเศร้า มุมที่น่าเศร้าก็อย่างเช่นแบบอย่างเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย วันนี้มันดูยากกว่าเดิมที่ มันดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ยกเลิกเกณฑ์ทหารเราเคยตั้งใจแล้วก็หวังมากกว่านี้เนาะ แต่ดูเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยก็จะ ไม่ได้มีความคิดแบบนั้นเท่าไหร่ ส่วนมุมที่ยังอยากจะหวังอยู่มันก็คงจะมีมั้งอย่างเช่น call center เนี่ย ผมก็ยังอยากจะหวังนะ เผื่อว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงบ้างใช่ไหมครับ ก็สำคัญก็คือเราเองก็พยายาม เราก็ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าที่จะใช้ทุกๆโอกาส ในการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง เรารู้ว่ารัฐบาลนี้มันไม่ค่อยจะ แต่ว่าไม่ว่าไม่ว่ายังไงเราก็คงต้องใช้ทุกๆโอกาสในการ convince เขาอธิบายเขาพูดคุยนะครับเพื่อให้เห็นว่า ประโยชน์ที่ได้รับของการปฏิบัติตามข้อเสนอที่ฝ่ายค้านเสนอในหลายๆเรื่อง มันจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ดีของสังคมไทยอย่างไรบ้าง
อยากรู้ในมุมสสมองว่า ทุกวันนี้ความขัดแย้งนะเอาเฉพาะสมมติว่าแดงกับส้ม ก็เรา
ต้องเข้าใจก่อนว่าสังคมประชาธิปไตยมันเป็นสังคมที่มันก็จะมีการถกเถียงกันมันก็เป็นสังคมที่ การทะเลาะกันการเห็นไม่ตรงกันมันเป็นเรื่องปกติ คุณไปห้ามไม่ได้หรอก คุณไปห้ามคนวิพากษ์วิจารณ์ คนที่เขาอาจจะเห็นต่าง หรือเขา อาจจะมองไม่เหมือนคุณเนี่ยมันไปห้ามไม่ได้ เรื่องแดงส้ม วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราก็ต้องอยู่กันให้ได้ นะครับบางเรื่อง ก็อาจจะเห็นตรงกันบางเรื่องก็อาจจะเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็แต่ละคนก็จะมีมุมมองหรือวิธีการในการสื่อสารที่ไม่เหมือนกัน ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของ กระบวนการทางประชาธิปไตยเสียมากกว่า แต่ครับผมว่าทุกๆสังคมก็มีแบบนี้แหละนะครับ มี radical มีแบบ conservative มีแบบ far left far right มี center มันเป็นเรื่องทั่วไปของสังคมทั่วโลก
สุดท้ายเราอยากจะแบบฝันฝันพุ่งๆหน่อยเอาแบบฝันฝันเลยนะ ประเทศตื่นมา
ผมอยากเห็นประเทศที่เราพูดได้ วิพากษ์วิจารณ์ได้ ใครอยากทำงาน ที่ตัวเองอยากทำก็สามารถทำได้ ผมอยากเห็นสังคมที่ เราไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องเงินในกระเป๋าตลอดเวลา ผมอยากเห็นสังคมที่ ประเทศ ของเราก็เหมือนกับ พร้อมดูแลทุกๆคนอ่ะ วันหนึ่งเราอาจจะล้ม แต่เราก็อยากจะมั่นใจว่าถ้าเราล้มอ่ะ เราจะกลับมาได้ไว ถ้าเราเจ็บป่วย เราก็จะได้รับบริการที่มีคุณภาพ ถ้าเราอยู่บ้าน มีทรัพย์สินในบ้าน เราก็ อยากให้ทุกอย่างมันอยู่ครบอ่ะ เราไม่อยากจะรับสาย บางคน แล้วโดนข่มขู่ หรือหลอกลวงจนสูญเสียเงินในกระเป๋าทั้งหมด เรามีพ่อแม่ที่อาจจะอายุเยอะไม่เท่าทันเทคโนโลยี เราไม่อยากจะรู้สึกว่าเราเป็นต้องเป็นห่วงเขาจน รู้สึกว่าไปห้ามเขาใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพราะถ้าเราไม่ห้ามเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นเหยื่อของแก๊ง call center ผมคิดว่าสิ่งที่เราผมอยากเห็นเป็นสิ่ง simple simple ทั่วๆไป ทั้งการศึกษาทุกอย่างมันเป็นความ น่าเสียดายที่เรื่อง simple ที่เราอยากเห็นนะ